โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอการเปรียบเทียบการใช้งานนะครับแอป Octopus ก็เปรียบเทียบโดยจะเป็นตัวฟรีแล้วก็ตัวเสียตังค์นะครับในส่วนของตัวฟรีนะตัวนี้ใช้ในเครื่อง Realme C สาม นะครับแล้วก็ตัวเสียตังค์นะครับจะใช้ในส่วนของ Redmi Note แปด โอเคเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่การเข้าใช้งานการเปิดเกมขึ้นมากันเลยเดี๋ยวเราเปิดในส่วนของตัวเสียตังค์ก่อนนะครับกดเปิดเกมขึ้นมานะก็จะโชว์หน้านี้ตัวฟรีนะครับกดเปิดเกมนะครับก็มาโชว์หน้านี้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปเปิดในส่วนของตัวเสียตังค์ก่อนนะครับให้เรามากดที่ continue pay ตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของฝั่งที่ทำการเสียตังค์นะครับเวลากดที่ continue pay นะครับมันก็จะเด้งเข้าไปในส่วนของหน้าเกมให้เลยโอเคต่อไปเราจะไปที่ตัวฟรีนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับตัวฟรีก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้เราตัวฟรีเราก็ต้องกดคำว่าไม่สนใจนะครับรอสักพักหนึ่งนะก็จะเด้งเข้าสู่หน้าเกมเดี๋ยวเรามาดูหน้าเปรียบเทียบตรงนี้ในส่วนของตัวเสียตังค์นะครับก็จะไม่มีปุ่มคำสั่งอะไรเพราะว่าผมได้ทำการตั้งค่าเซตค่าไว้อยู่แล้วนะครับก็เลยเปรียบเทียบนะครับได้ว่าในส่วนของตัวฟรีตัวนี้นะครับเวลาเราเปิดเข้าแอปทุกครั้งแอปพลิเคชันมันจะรีเซ็ตปุ่ม control ทั้งหมดให้กลับไปที่ฟังก์ชันจอยนะครับเราก็จะได้มาตั้งค่าตรงนี้ใหม่เพื่อทำการเซตคีย์บอร์ดแล้วเราก็กดบันทึกใหม่มันถึงจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคก็ในส่วนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก่อนอื่นนะผมจะย้อนกลับไปตรงที่ปุ่ม control มันรีเซ็ตตัวเองนะครับในส่วนของฝั่งเสียเงินก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าในส่วนฝั่งฟรีนะเวลาที่เราตั้งค่าเสร็จเวลาที่เราออกจากแอปพลิเคชันนี้แล้วก็เข้าใหม่มันจะรีเซ็ตกลับมาเป็นค่าจอยเหมือนเดิมเสียตังค์ในที่นี้คือสามสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเสียตังค์จริงๆเราต้องไปทำการปลดล็อกข้างหน้าตรงที่เราเข้ามานะครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะโอเคเดี๋ยวผมจะออกจากแอปพลิเคชันก่อนนะครับครับเมื่อเรามาอยู่ที่หน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้มันอยู่ในส่วนของตัวฟรีนะครับมันอยู่ที่การตั้งค่าเป็นเซตคีย์บอร์ดแล้วนะครับแล้วก็ตัวเสียตังค์ก็ตั้งค่าเป็นเซตคีย์บอร์ดแล้วผมจะทำการกดเข้าไปในส่วนของตัวฟรีก่อนนะฮะกดเหมือนเดิมนะครับตัวฟรีตัวเสียตังค์ก็เหมือนเดิมนะหน้าแรกนะครับเวลาเราที่เรากดเข้าตัวเกมมันจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมาทั้งคู่เลยทั้งตัวฟรีแล้วก็ตัวเสียตังค์เลยโอเคเดี๋ยวกดในส่วนของตัวเสียตังค์นะครับแล้วก็ส่วนของตัวฟรีส่วนของตัวฟรีเราก็ต้องได้มากดคำว่าไม่สนใจอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าถ้าใครจะทำการจ่าย สามสิบเก้า บาทให้เราคลิก Get Pro นะครับ เวอร์ชัน to Fix หรือรับเวอร์ชันพื้นฐานเพื่อแก้ไขนะครับตรงนี้น่าจะเป็นการจ่าย สามสิบเก้า บาทนะครับแล้วมันก็จะเด้งไปที่การจ่ายโดยซิมโทรศัพท์ของเรานะครับก็คือเราเติมตังค์ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับแล้วก็ทำการกดจ่ายโดยซิมมือถือเรา สามสิบเก้า บาททำการปลดล็อกนั้นมันจะไปที่อีกหน้าหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามันปลดล็อกสำเร็จจะไปอยู่ที่คำว่าหน้าฉันนะครับหน้านี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ Octopus Basic มาดู Support Google Play Login นะครับมันจะมีสองแบบนะครับมีแบบ Basic คือขั้นพื้นฐานจ่าย สามสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็มีแบบ Pro ตรงนี้ ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่โปรก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเกมยิงอ่ะมันไม่ค่อยเห็นข้อแตกต่างเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะเติมแบบโปรเพราะว่ามันไม่ได้ใช้การลากเท่าไหร่คีย์บอร์ดแล้วก็เล่นคีย์บอร์ดปกติไปมันก็ใช้งานได้แล้วนะแบบ basic ก็ใช้งานได้แล้วแต่ว่าแบบโปรคือคนที่เล่นเกม PES เกมฟุตบอลนะครับ เกมนั้นจะเป็นการเปรียบเทียบได้ดีที่สุดก็คือถ้าเราจะเติมแบบโปรเพราะว่าเกมฟุตบอลมันต้องใช้นิ้วแตะแล้วก็กดลากข้ามไป เหมือนกับพวก อาร์ โอ วี เลยกดแล้วก็ดึง skill ดึงไปใส่คู่ต่อสู้แบบนั้นนะฮะในส่วนของ PES ก็เช่นกันนะเวลาเรากดเพื่อจะโยนบอลข้ามหัวไปอย่างเนี้ยนะก็ให้เราไปเติมแบบโปรถ้าเกิดว่าใครจะเล่นแบบ basic ก็ทำการกด Support Google Play ตรงนี้ ให้เราทำการแก้ไขปลดล็อกแล้วก็ล็อกอินอ่า Gmail เข้าไปสำหรับขั้นตอนนี้ผมจะไม่พูดถึงนะโอเคเดี๋ยวเราจะกดกลับไปหน้าเดิมนะครับกดไปที่หน้าแรกเข้าในส่วนของเกมมาดูว่า แล้วก็กดคำว่าไม่สนใจนะครับเห็นไหมครับเมื่อเรากดเข้าเกมใหม่ ปุ่มมันก็จะรีเซ็ตเองอัตโนมัติคือมันไม่ save ให้เรานะครับในส่วนของแบบฟรีมันไม่ได้ save ให้เรานะครับเราก็ได้ตั้งค่าใหม่นะครับตรงนี้แล้วก็เลือกเป็นคีย์บอร์ดทำการกดบันทึกนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในส่วนของตัวเกมกันนะครับวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้ต่อคีย์บอร์ดครับผมจะต่อแค่เมาส์ในส่วนของฝั่งเสียตังค์นะครับผมต่อเมาส์เป็นเมาส์สายนะครับก็คือ Redmi Note แปด ถ้าเกิดว่าเสียบอุปกรณ์ที่เป็น OTG เข้าไปนะครับมันก็จะทำการ Connect อัตโนมัติให้เลยนะครับ cursor เมาส์ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนของ Realme ซี สาม นะครับแบบฟรีเราต้องได้ไปทำการเปิดการใช้งาน OTG ก่อนโอเคนะครับตัวนี้จะเป็น Realme ซี สาม นะครับแบบฟรีผมจะใช้เป็นเมาส์บลูทูธตัวนี้จะเป็น Redmi Note แปด แบบเสียตังค์นะครับผมก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปในส่วนของการเริ่มเล่นเกมกันเลยกดเริ่มเล่นเกมกันเลยครับในส่วนของการตั้งค่านะครับให้เราตั้งค่าปุ่ม control ให้ตรงก่อนที่จะทำการเล่นด้วยแล้วกันนะครับที่ควบคุมคนน่าจะได้โอ้โหเข้าพร้อมกันเลยฮะสองเครื่องเหมือนจะได้เจอกันนะครับเนี่ยเหมือนจะเป็นห้องเดียวกันเลยนะพี่น้องเวลาเท่ากันเลยครับให้เราทำการตั้งค่าปุ่มก่อนนะครับในส่วนของการรีเซ็ตปุ่มใหม่สำหรับแบบฟรีนะครับน่าจะได้รีเซ็ตทุกรอบนะครับผมโอเคลำเดียวกันเลยครับผม <laughs> ที่ผมทำวิดีโอทุกครั้งนะครับที่บอกว่าตัวแอปพลิเคชัน Octopus นะครับเวลาที่เราเล่นมันจะดึงผู้เล่นที่ใช้แอปเหมือนกันมาเล่นนะครับที่ผมกำลังบอกเพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับผมจะทำการโดดพร้อมกันนะมันลงด้วยกันเลยครับผมสองเครื่องผมอะ <laughs> ไปด้วยกันได้เลยนะครับเนี่ยไงล่ะพุ่งตรงไปที่เดียวกันเลยฮะดูดิครับคลิกขวานะครับคลิกขวา cursor หายเหมือนกันนะโอ้ไปที่เดียวกันเลยครับสองตัวผมมองกันดิอยู่ไหนตัวนั้นอยู่ไหนมีคนลงฮะก็คงจะวิ่งไปเรื่อยๆเล่นสองจอเลยผมอะวิ่งหนีอย่างเดียวฮะไอตัวนี้น่าจะตายโอเคนะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของแอปพลิเคชัน Octopus ทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินนะครับก็คือการเปรียบเทียบกันเบื้องต้นหลักๆแล้วนะครับใช้งานได้เหมือนกันแค่ในส่วนของแบบตัวฟรีนะครับเวลาที่เราออกจากแอปแล้วเข้ามาใหม่มันจะทำการรีเซ็ตปุ่ม control ทุกครั้งแต่ว่าในส่วนของแบบเสียตังค์นะครับออกกี่ครั้งนะครับเวลาเราเข้ามามันก็ยัง save ค่านั้นไว้ให้เราอยู่แต่ถ้าเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างการเสียตังค์ที่ดีที่สุดให้เรามาทดลองกับเกม พี เอส สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือมันจะมีการส่งบอลข้ามหัวแล้วก็ชิปอะไรเยอะแยะมากมาย จะเป็นการใช้จอยนะครับตัวนั้นเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับในส่วนของการเสียตังค์เพิ่มนะครับในส่วนของ support แบบ Pro นะครับแบบ basic แบบ Pro ต่างกันนะครับแบบ basic ก็คือเล่นได้นะครับแต่ว่าไม่ถึงกับปุ่ม advance นะครับเพิ่มเติมอย่างเงี้ยผมไม่ได้เติมถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้จนถึงแบบว่าเล่นตลอดนะครับข้อเสียของการใช้งานแอปตัวนี้หนึ่งเลยนะครับก็คือเครื่องร้อนไวมาก ถ้าเกิดว่าใครใช้อินเทอร์เน็ตของซิมของตัวเองนะครับเครื่องจะร้อนไวมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้งานจริงๆนะผมแนะนำให้เป็น Wi-Fi นะครับทุกครั้งเพราะว่า Wi-Fi นะครับมัน support เราได้ดีกว่าเพราะว่าสัญญาณมันอยู่ใกล้นะครับสัญญาณมันอยู่ในบ้านเลย แต่ว่าถ้าเป็นพวกเครือข่ายอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเด้งบ่อยหลุดบ่อยเพราะว่าเครื่องมันร้อนด้วยนะครับสัญญาณมันไม่เสถียรด้วย มันก็จะทำให้หลุดออกมาเด้งออกมา ในส่วนของเมาส์ฟ้านะครับทั้ง สองรุ่นนะครับ Redmi Note แปด นะครับแล้วก็ Realme ซี สาม นะครับเป็นเมาส์ฟ้าสามารถคลิกซ่อนเมาส์แล้วก็หมุนได้นะครับคลิกขวานะครับซ่อนเมาส์แล้วก็หมุนได้ทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครมีอยู่ลองเอามาใช้งานดูสามารถเล่นได้นะครับในส่วนของแอป Octopus เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับโอเคนะครับก็สำหรับวิดีโอการเปรียบเทียบนะครับระหว่างแอป Octopus แบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินครับก็จะมีประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ